มีบัตรฮาวระวังตาแดง
ขอบม่วงขอบม่วงขอบแดงขอบแดงเอ้ยมันจะเข้าเลือดเข้าเลือดเข้าเลือด80จะตาย
โดนยิงมันโดนยิง
ดันดันพี่ดัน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 ไปเล่นบนบ้านขึ้นบนบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
Let's put you in a bind. Reloading.
อยู่นี่แหละ
New kill leader. Shooting.
ตาย
ดาว
เล่นนี้ ดันพี่ดัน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 
Reloading. Throwing arc star. Thermite out.
สโมกได้นะที่มีสโคปทอง
เดี๋ยวจะล้ม
This will bind them. I have caught them.
คุกคุก
ไปมา
Thermite. Shields are depleted.
ไฟไหม้
ซ้ายขวาพี่ขอตั้งทาง
Close range. Always better than iron sights.
คนชุบกันข้างหลังเราเลย
Recharging shields.
ดันไปเลยพี่เอาไงก็เอาเราต้องเล่น เลยจะล้ม
เจ็บแล้ว
Grenade incoming.
เจ็บสองตัวเจ็บสองตัว
เลยล้ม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 น้องเติมพี่น้องเติม รีบเคลียร์นะพี่ที่หลังมา
ชาร์จตัวหนึ่งชาร์จตัวหนึ่งตายตายหมดตายหมด
หมด สวย รีบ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 เนเมซิสกระจายเล่นได้พี่
เข้าบ้านนี่ไหม
เอาได้พี่พี่วิ่งกลับมา
เฮ้ย
หายแล้ว
Reloading. The tear to give us an edge.
ผมค้ำให้ มันไม่มา มันอยู่นู่น อยู่ไกลเลย แต่มันมีตะโขบ โอ้ยเฮียยิงไม่ได้พวกมึงยิง
โดนมึง
มีวิงแมน
อู้งานว่ะไอ้สัตว์
แล้วก็เล่นกับมันเลยพี่อย่างนั้นน่ะยัดเลยไปกลัว
These ties bind.
เอามันโดนไหมไม่โหแม่งวิ่ง39แล้วพี่ว่าจะ
Reloading.
มันก่อม่วงมันก่อม่วง
เอาตัวซ้ายก่อนตัวหลังตัวหลังตัวหลังพี่ดันกลับมาหลังก่อนได้ปะ
ดันกลับไปหลังดูตัวหน้าให้เดี๋ยวดูตัวห้าให้
ก็แตกผมด้านหลังสุดเลยนะ
ดันไปช่วยเพื่อนอยู่
Bound by my hand.
ฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันให้ได้
พี่กลับมาพี่กลับมา
กลับไม่ได้กู
ตายไหมมาตายไหม
ตาย
ไปรีบกลับมารีบกลับมาพวกมึงรีบกลับมา เอาอีกสองตัวที่อยู่ เราวงบีบแล้ว
มึงยิงโดนกูทำไมห่ำเอ้ยมันไม่ระเบิด ไปพี่
ไม่ใช่นั่นยิงจากนอกวงเหรอวะ
เออ
ผมดันนะผมดันซ้าย
มีคนคาบอยู่หลังมึงอะ
เกาะม่วงจะแตก
เหี้ยมีคนคาบอยู่หลังมึง
เอาไงพี่หน้าหรือหลัง
เอาหน้าก็ได้
หน้าพี่ก็ไปเลย
หลังมึงหลังมึงก็มี
หน้าให้จบดีกว่าพี่อย่างนั้นน่ะไป ก็แตกตัวนึง ดันได้พี่ดันได้ดันได้ ผมไม่รู้กี่ตัวนะผมน่าสองอ่ะ
หนักสาม
บนหัว
กระโดดก็แตก
ดาวตัวนึง
ล้มหนึ่ง หมดเหลือตัวนึง เติมพี่เติมที่ใหม่มา
Laying fences. The circuit is complete. Just topping off my shield.
มาแล้วด้วยมั้งน่ะ
อยากมีไลท์วะ
เหี้ยกล่องเนี่ยแม่งตายนอกวงไปพี่ไป
ยังไม่
จะล้ม
ตายแล้ว
ตาย
ที่ใหม่ปะนี่ ตาย หมดพี่ ที่คิวเลเดอร์ มาช่วยเพื่อนมัน นี่
เอ้ยตรงนี้80ก็แตก
น้องเติมพี่ ที่นี้เหลือหลายๆตัวเดียว
51
ที่ใช้เหลือหลายๆตัวเดียวไปไหนวะ
วงมาวะต้องดันหน้าวะ
เย้ยถ้าเน็ตกูดีนะมึง
Shot connected. Enemy shield cracked.
พิงหายแล้วเว้ยโอ้ขอบคุณพระเจ้า
เดี๋ยวมันก็มา
มาอย่าทักพี่
มันเป็นพักๆตรงนี้
โอ้อย่าพี่อย่าพี่วิกอย่า
ตรงนี้อยู่ในวงตรงนี้อยู่ในวง
ทักอย่าทักอย่าทักห้ามทักไอ้ตี
นี้ในวง
Charge Rifle ไปยัง
เข้ามาใต้ตีนแล้วกูยิงไล่มันเข้ามาแล้ว
โอเคพี่
เฮ้ยเดี๋ยวตัวนึง
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยถ้าจะเข้าอ่ะนะ
เดี๋ยวมันก็ตายวงไป
ผมมายืนได้พี่อยู่นี่ ต่อแดง
Fence gets crossed, we'll know. Let's go that way. Setting a fence.
บาเท้าอยู่ใต้ตีนนี่ ขึ้นไม่ได้หรอกเราสบายละถ้าวงไม่บีบหนีอีกรอบอ่ะ
มีมีดเดี๋ยวมันง่าย
มันไพลอนอยู่ จะล้มจะล้มสวยพี่
ตายแล้ว
Enemy shield.
สวยสวยสวย
Beautiful squad. Even killing so. Two squads stand between us and unquestioned.
พี่น้องอยากได้
ตายแล้วตายแล้ว
heavy กับ light หน่อยพี่ขอ
ไพลอนตายแล้ว
heavy กับ light หน่อยพี่ บริจาคให้หน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
One squad left.
แม็กไม่เอาพี่บิ๊ก
A pure test of superiority.
ที่เดียวนี่หว่า ไพลอนแตกแล้วไม่ต้องยิง ตายแล้ว
อยู่ใต้ตีนที่เดียวอะ
เราตกนะบูยิงกัน
5 seconds and a nearby ring. We strategized effectively.
เรารอเลย
Shield here. Level 4.
มันดันออกความรอพี่บิ๊กปาดับไปฝั่งนู้นก็ได้นะพี่
Good that way.
ตรงนี้
Let's go there.
ใช่พี่ตรงเนี้ยหลังเนี้ย
ดู
หลังนี้นะ
Yes.
ตรงนั้นนะตรงนั้นอะรอพี่รอเผื่อมันโง่วิ่งออกก่อน
รอมันวิ่งก่อน
กูปักนี้คิวยังให้ยังได้เลยคุย
รอ มันนี้ชิวอ่ะ
โอเค
ไปพี่มันนี้ชิวสองอันแล้วมันเล่นโง่
These tides run. A phase tear. Use it.
มันอยู่บนหัว
The circuit is complete. Let's go this way.
มาละ
จะแตกจะแตกจะแตกร้อยกว่าโดนไปร้อยกว่า
ให้มาซ้ายมา
เข้าเลือดเข้าเลือดเข้าเลือด
ตัวซ้ายจะล้มพี่บิ๊กระวัง
Fire. I shattered an enemy's shield.
ล้มตัวหนึ่งพี่ล้มตัวหนึ่ง น้องโดนให้น้องโดนให้เล่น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 ข้างล่างเล่นข้างล่างไหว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 
บนหัวบนหัวบนหัว มีบนหัววะ
ไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้ไหวไหว
บนน็อกไม่ต้องสนใจบนหัวมันไกลๆนะ
ชนะ
เสีย
เย็ดแม่เล่นแบบปิงปิง
ไม่ได้ยิงใครตายเลยเมื่อกี้ยิงเจ็บอย่างเดียวคุย
สวยไหมพี่
You are the Apex Champions.
ผมไปเทรดแอดให้พี่แล้ว
มันจะปาระเบิดเมื่อกี้ก็เลยต้องผีกว่าไปยิงมันไง
สวยไหมพี่